สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ RMUTP Update อีกเช่นเคยเลยคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านทางช่อง YouTube นะคะได้ที่ช่อง RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยค่ะสำหรับรายการของเรานะคะแน่นอนค่ะว่ามาพบเจอกับฝนก็จะเจอกับเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในราชมงคลพระนครของเรานำมาฝากกันเช่นเคยสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะนอกเหนือจากการแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ของราชมงคลพระนครค่ะที่เข้าพิธีมอบปริญญาบัตรไปนะคะเมื่อช่วงวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองเรียกได้ว่าเป็นบัณฑิตป้ายแดงป้ายใหม่ร้อนๆกันเลยนะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครโดยมีพลโทชัยณรงค์กิจรุ่งโรจน์เจริญค่ะอุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครทำหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะพร้อมด้วยท่านอธิการบดีนะคะดร.ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2564 เข้าร่วมพิธีมอบปริญญาบัตรณหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับปีนี้ค่ะคุณผู้ฟังบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตของราชมงคลพระนครนะคะเข้าร่วมในพิธีมอบปริญญาบัตรจำนวน 1,765 คนค่ะ และในการนี้นะคะผู้แทนพระองค์ได้มีโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนซึ่งความตอนหนึ่งนะคะบอกว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญมากเพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคนว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทั้งในด้านวิชาการและการปฏิบัติตามสาขาวิชาต่างๆที่บัณฑิตได้อุตสาหะศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาเมื่อออกไปประกอบอาชีพการงานแล้วบัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้สร้างสรรค์ความสำเร็จแก่ตนเองให้บริบูรณ์ทั้งในด้านอาชีพการงานในด้านเกียรติคุณความดีและในด้านการทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ส่วนรวมประเทศชาติหากบัณฑิตจะได้ตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบดังกล่าวทั้งตั้งใจพยายามปฏิบัติให้ได้จริงแล้วแต่ละคนก็จะสามารถบรรลุถึงความสำเร็จได้ในที่สุดและจะได้รับการยอมรับยกย่องว่าเป็นผู้ประพฤติตนปฏิบัติงาน สมกับวิทยาฐานะอย่างแท้จริงค่ะนี่ก็เป็นความตอนหนึ่งนะคะของผู้แทนพระองค์ที่ได้มีโอวาทมอบให้กับบัณฑิตของราชมงคลพระนครของเราในพิธีมอบปริญญาบัตรนะคะให้กับผู้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2564 เมื่อวันศุกร์ที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ทางด้านของศูนย์บ่มเพาะธุรกิจของราชมงคลพระนครค่ะที่ได้จัดโครงการอบรมส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญนภาสุวรรณบำรุงนะคะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการเงินและการคลังของราชมงคลพระนครค่ะได้เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะภายใต้โครงการนะคะ RMUTP Sandbox ครั้งที่ 2 ค่ะจัดขึ้นที่โครงการเลี้ยงผึ้งป้องกันช้างป่าบ้านแก่งปรากฏตำบลช่องสะเดาอำเภอเทศบาลเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นโดยศูนย์บ่มเพาะธุรกิจหรือว่า UBI ค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็จัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการพัฒนาและแปรรูปเครื่องสำอางจากวัตถุดิบในชุมชนท้องถิ่นซึ่งวิทยากรนะคะก็นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริรัตน์พานิชค่ะหัวข้อการสร้างจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะวิทยากรโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรวิทย์จันทร์สุวรรณค่ะและดร.สุภชัยหิรัญสุภโชตินะคะจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะแล้วก็จะเป็นในหัวข้อการออกแบบบรรจุภัณฑ์ในยุควิถีใหม่นะคะวิทยากรโดยคุณวัชรพล สุนนทราชนะคะผู้จัดการศูนย์บ่มเพาะธุรกิจของราชมงคลพระนครของเรานี่เองสำหรับโครงการ RMUTP Sandbox ค่ะก็มีวัตถุประสงค์นะคะในการที่จะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะโดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนำมาผสมผสานกับภูมิปัญญาสากลนะคะด้วยการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นตอบสนองต่อผู้บริโภคเพื่อให้ผู้ประกอบการนะคะสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากทางราชมงคลพระนครของเรานะคะสามารถที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้นะคะแล้วก็ยังจะเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าที่ดีให้กับเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งโครงการครั้งนี้นะคะก็มีผู้ประกอบการในชุมชนเข้าร่วมโครงการกว่า 20 ท่านด้วยกันนะคะแน่นอนว่าองค์ความรู้ตรงนี้ก็จะถูกนำไปพัฒนาต่อยอดด้านของธุรกิจเศรษฐกิจของชุมชนให้มีความยั่งยืนและก็มั่งคั่งมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ต่อกันที่ทางด้านของคณะศิลปศาสตร์ค่ะที่ได้มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะในหัวข้อการจัดการศึกษาระดับปริญญาตรีเพื่อให้มีความสอดคล้องตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับปริญญาตรีนะคะภายใต้โครงการทบทวนและพัฒนาหลักสูตรเพื่อเตรียมนักศึกษาเข้าสู่งานอาชีพค่ะ โดยรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐโชติ รักไทยเจริญชีพนะคะรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์ของราชมงคลพระนครค่ะได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะในหัวข้อการจัดการศึกษาระดับปริญญาตรีให้มีความสอดคล้องตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับปริญญาตรีพ.ศ. 2565 ค่ะภายใต้โครงการทบทวนและพัฒนาหลักสูตรเพื่อเตรียมนักศึกษาเข้าสู่งานอาชีพนะคะให้กับคณาจารย์ของคณะศิลปศาสตร์ค่ะจัดขึ้นที่อาคารปฏิบัติการโรงแรมการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชค่ะท่านคณบดีของคณะศิลปศาสตร์ค่ะได้กล่าวต้อนรับวิทยากรนะคะได้แก่คุณนุชนภารื่นอบเชยค่ะที่ปรึกษาด้านมาตรฐานการศึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งให้เกียรติมาบรรยายนะคะในหัวข้อเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาตรี 2565 สำหรับการอบรมเชิงปฏิบัติการภายใต้หัวข้อการจัดการศึกษาหมวดวิชาศึกษาทั่วไปให้สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาตรี พ.ศ. 2565 นะคะได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรเครือข่ายการศึกษาทั่วไปแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยรองศาสตราจารย์ดร.มนัสนันท์หัตถศักดิ์ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.จตุวิทย์แก้วสุวรรณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรารัตน์โชติกประคันนะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งทีมวิทยากรที่ได้มาร่วมเป็นวิทยากรในครั้งนี้นะคะก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในด้านของหลักสูตรวิชาศึกษาทั่วไปอีกด้วยล่ะค่ะซึ่งก็เป็นเพิ่มเติมความรู้นะคะเป็นการเพิ่มเติมให้กับบุคลากรนะคะของทางคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครของเราค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ผ่านช่องทาง YouTube นะคะได้ที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยค่ะติดตามรับฟังกันได้เป็นประจำเลยนะคะช่องของเราก็จะมีรายการต่างๆคอยอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันในทุกๆวันเลยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ